เดี๋ยวเล่าให้ป้าอุดฟังสิมัน
ไก่
ปังอันนี้ปังยังไง
ช้างมันร้องยังไงลูก
แล้วไงฮันน่ามันไง
หรอแล้วฮันน่าทำไงอีก
ฮันน่าตกใจเหรอ
หรอ
ไก่
ตกใจ อ๋อฮะ ตกใจ
แม่แม่แม่ ไก่ แม่แม่แม่ ไก่
อะตกใจ พูดมาทั้งหมดนี่
แม่แม่
รู้เรื่องคำเดียวคือตกใจ
แล้วลุงว่าไงลุง
บุ้ง
ฮะ
ไก่
ลุงบ้านใครบ้านนิ่มป่ะ
ลุงอะไรลูกลุงเวทขับรถมาใช่ไหมบึ้นบึ้นมาใช่ไหม
ลุงเลย
คุณ
บึ้นบึ้นมาจอดแล้วฮันน่าทำไมคะ
นุ่ม
อืม
แล้วฮันน่าตกใจไหม
ไก่
ตกใจ
แม่แม่แม่ไก่
เออตกใจ
แม่แม่แม่ไก่ แม่แม่แม่
ตกใจ
แม่แม่ ไก่ ไก่ ไก่ไก่
ตกใจ ตกใจ
ฮะ
พูดได้คำ
แล้วเพนน่ะเพนขับรถกลับบ้านป่ะ
เจ้า
ฮะเพนน่ะขับรถกลับบ้านป่ะ
กับ
แล้วเพนขับยังไง
กับ พี่เพนขับรถยังไงลูกบึ้นบึ้
อื มบืนบืนแล้วตกใจไหม
นบึ้นบึ้น
ฮะ
ตกใจ
แม่ ไก่ ไก่
มาใส่เกงแล้ว